นางอยากจะเอ่ยเกลี้ยกล่อมให้เซียวจิ่งเฉินใจเย็นลงแต่ก็ไม่รู้จะเอ่ยอย่างไรหากจะให้เอ่ยว่ารอนางแต่งงานมีลูกอาการปวดก็จะหายไปเองก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยออกไป คำเอ่ยเช่นนี้นางไม่เอ่ยต่อหน้าเซียวจิ่งเฉินเป็นแน่ เซียวจิ่งเฉินจ้องมองนางด้วยสายตาสงสาร จากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าอาหรวนเจ้าไม่ต้องกลัวข้าจะหาหมอที่เก่งกาจมารักษาเจ้าเอง เมื่อเอ่ยจบก็ทำการรินชาร้อนมาหนึ่งถ้วยเพื่อป้อนนาง ภายในใจของหลินรวนรู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมากแต่ก็เขินอายเกินกว่าจะให้เขาป้อนเพราะบัดนี้ในห้องมีสาวใช้อยู่นางไม่ได้หน้าหนาถึงเพียงนั้น เซียวจิ่งเฉินก็ไม่ได้บังคับนางเช่นกันเขาสั่งให้พ่อบ้านย้ายงานราชการเหล่านั้นมาที่นี่เพราะเขาตั้งใจจะอยู่เฝ้าหลินรวน หลินรวนไม่รู้จะเอ่ยอันดีนางแค่เป็นรอบเดือนไม่ได้ป่วยและก็ไม่ได้อ่อนแอจนขาดคนดูแลไม่ได้ นางจำต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆหากเซียวจิ่งเฉินอยู่ที่นี่นางรู้สึกว่ามันอึดอัดมากจนเกินไป หลินรวนพยายามหว่านล้อมทุกวิถีทางในที่สุดก็เกลี้ยกล่อมเซียวจิ่งเฉินได้สำเร็จ หลินรวนถอนหายใจยาวพลางนึกถึงคำเอ่ยของเขาเมื่อครู่จากนั้นก็ยกจี้หยกขึ้นมามองแล้วอดยิ้มออกมาไม่ได้ เมื่อชาติก่อนนางตกอยู่ในยุคโลกาวินาศ ดังนั้นจึงไม่ได้คิดถึงเรื่องการแต่งงานเลยหลังจากทะลุมิติมาที่นี่นางก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องแต่งงานมาก่อน ประการแรกเป็นเพราะนางอายุยังน้อย ประการที่ 2เป็นเพราะนางไม่อาจยอมรับการแต่งงานที่บุรุษสามารถมีอนุพันยาได้ นางถึงขั้นคิดว่าจะอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิต เรื่องอื่นๆนางสามารถปรับตัวตามสภาพแวดล้อมได้แต่เรื่องการรับอนุพันยานางรับไม่ได้อย่างแท้จริง หากจะให้นางไปแย่งชิงความรักกับสตรีอีกหลายคนเพียงแค่คิดก็อยากอาเจียนออกมาแล้ว ดังนั้นหากนางยังหาบุรุษที่รักนางคนเดียวไม่ได้ นางก็ยินดีที่จะไม่แต่งงานไปชั่วชีวิต ไม่คาดคิดว่านางจะได้มาพบกับเซียวจิงเฉิน เขารับปากกับนางว่าชั่วชีวิตนี้จะมีนางเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น หากเป็นผู้อื่นเอ่ยคำนี้นางคงไม่เชื่ออย่างแน่นอน แต่เพราะเซียวจิงเฉินเป็นคนเอ่ยนางถึงได้เชื่ออย่างสนิทใจ นางก็ไม่ทราบเช่นกันว่าเหตุใดถึงเชื่อเขามากมายเพียงนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินรวนก็อดที่จะหน้าแดงขึ้นมาไม่ได้ปากของนางยิ้มกว้างไม่ยอมหุบ ในไม่ช้าเหล่าสาวใช้ก็ยกถ้วยยาเข้ามาเหล่าสาวใช้ถูกพ่อบ้านตักเตือนเน้นย้ำ ดังนั้นพวกนางจึงปรนนิบัติหลินรวนดีขึ้นกว่าเดิมท่าทีก็นอบน้อมยิ่งขึ้นอีกด้วย สาวใช้ที่นวดให้นางก่อนหน้านี้มีชื่อว่าลี่เออร์บัดนี้ดูประจบสอพลออย่างเห็นได้ชัด หลินรวนชื่นชอบฝีมือของนางเป็นอย่างมาก และการประจบเอาใจนี้ก็ทำได้อย่างเหมาะสมพอดีไม่ได้ทำให้นางรู้สึกรังเกียจแต่อย่างใด ดังนั้นหลินรวนจึงไม่ได้ถือสาหาความนาง ส่วนเรื่องที่ต้องสนิทสนมกับสาวใช้และไม่วางมาดเรื่องพักนั้นหลินรวนรู้สึกว่าไร้สาระสิ้นดี แม้ว่านางจะมาจากยุคปัจจุบันที่บอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันแต่นางกลับรู้สึกว่าใต้หล้านี้ไม่มีความยุติธรรมอย่างแท้จริง อีกทั้งที่นี่เป็นยุคโบราณแต่ไหนแต่ไรมาก็ถูกแบ่งชนชั้นเช่นนี้แม้ว่านางจะไม่ได้รู้สึกว่าตนเองสูงส่งแต่ก็ไม่มีทางเข้าไปตีสนิทกับสาวใช้เหล่านี้เป็นแน่ ในเมื่อเซียวจิ่งเฉินสัญญาว่าจะแต่งงานกับนางเช่นนั้นหากไม่มีอันใดผิดพลาดในอนาคตนางจะกลายเป็นนายหญิงของจวนอ๋องแห่งนี้ ไม่มีเจ้านายคนใดทำเรื่องพวกนี้เป็นนายหญิงก็ต้องรู้จักฐานะของตนเอง หากนางทำตัวสนิทสนมกับสาวใช้เหล่านี้ไม่ใช่ว่านางกำลังเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเซียวจิ่งเฉินอยู่หรอกหรือ อีกทั้งนางยังไม่ได้เป็นนายหญิงของจวนอ๋องนี้ไม่มีเหตุอันใดต้องซื้อใจสาวใช้เหล่านี้ นางเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาตราบใดที่นางยังไม่ได้แต่งงานกับเซียวจิงเฉินทุกสิ่งทุกอย่างในจวนอ๋องล้วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนาง ดังนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อใจสาวใช้เหล่านี้ ท่าทีของหลินรวนยังคงเหมือนเดิม นางยังคงรักษาระยะห่างกับสาวใช้เหล่านี้